เราจะเคี้ยวน้ำตาลนะ เอาน้ำตาลให้มันไหม้ ดูสิเครื่องเทศ เราจะทำขาหมูจ้า เคี่ยวน้ำตาลแบบว่าเครื่องเทศเครื่องอะไรที่ คั่วให้มันไม่ไหม้เลยให้มันดำเลย ให้มันได้ เคี่ยวน้ำตาลจ้ะเราจะไม่ใส่ซอสดำ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะจ๊ะ คือเราไม่ใส่เลยจ้ะ คือไม่ชอบจ้า คั่วน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลเราใช้น้ำตาลแดง น้ำตาลแดงมันจะได้กลิ่นแบบ แล้วขาหมูของเรา พระเอกของเราจ้าทำขาหมูนะจ๊ะ ทำขาหมูนะจ๊ะไม่รู้โดนอะไรฟัน ทำขาหมูไปเลย